ค่ะน้องขาน้องขาอันนี้มาด้วยกันไหมคะ
เปล่าครับ
อ๋อโอเคค่ะไม่เป็นไรค่ะงั้นพี่ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้ครับ
โอเคค่ะชื่ออะไรคะ
จายหล่อหน้าซอสครับ
ใจหล่อหน้าซอส
จายหล่อหน้าซอสครับ
มีไอจีไหมคะ
ชื่อ IG OUEIIJA ครับ
อ๋อทำไมชื่อไอจีไม่เหมือนกับชื่อ
JA จายครับ
อ๋อโอเคน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อทำทรงครับ
ทำทรง
ทำทรง
อ๋อโอเคค่ะ
ลูกครึ่งเกาหลีครับ
อ๋อโอเคค่ะฝากไอจีได้เลยค่ะ
IG ครับ TOTOGABACK ครับโตโต้กาแบ็คครับ
อันนี้โสดไหมคะ
ครับ ไม่สะดวกตอบครับ
สถานะเป็นไงบ้างคะ
โสดครับ
โสดเหรอคะสเปคของคุณเป็นยังไงคะ
ผมชอบคนที่ใส่แบบใส่เสื้อแบบเสื้อพวกเสื้อตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยครับเสื้อแบบลายหมีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อน่ารักน่ารักเหรอคะน้องล่ะคะยังไงคะ
น่ารักน่ารัก
ผมชอบคนที่มีห้อยหูฟังอยู่ที่หู
ห้อยหูฟังเหรอคะอ๋อแต่คนข้างๆก็ห้อยนะคะแบบเป็นไงโอเคไหมคะคนข้าง
อยากรู้จักอยากให้เธอรู้จัก อยากเป็นคนรักเธอ อยากให้เธอ
ไม่ชอบ
ๆเอาไม่ได้ชอบอ๋อโอเคค่ะอ๋อก็น่าจะไม่มีอะไรโอเควันนี้ก็ขอบคุณค่ะโอเคค่ะขอบคุณนะคะหมดแล้วค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ใช่
เอา
ขยับเข้ามาได้ไหม ขยับมาใกล้กัน ขยับความสัมพันธ์มารักกับฉันนะเธอ